สวัสดีครับFC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับวันนี้ผมอุ๊ชิตับ Channel ก็มาอยากมาระบายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ยุคนี้ก็เป็นยุคอะไรที่หาเงินหาทองใช้ค่อนข้างที่จะยาก ก็ปากกัดตีนถีบครับพี่น้องกว่าจะได้เงินเข้ามาแต่ละบาทแต่ละสตังค์ อยากจะระบายแต่ไม่รู้จะระบายกับใคร ผมก็เลย มาระบายลงช่อง YouTube ของผมเนาะ เงินทุกบาททุกตังค์ที่เราทำงานในทุกๆวันนี้พี่น้องแทบที่จะ ใช้จ่ายไม่พอเลยครับพี่น้องต้องไปหยิบยืมต้องไปติดหนี้หยิบยืมคนอื่นเข้ามา วันนี้ก็มา ระบายให้เพื่อนๆได้ฟังไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะ ชอบใจไม่ชอบใจก็ ไม่เป็นไร ก็ อยากจะพูดให้ FC ได้ฟังทุกคน เงินทองหายากแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบแย่ๆมากครับ เศรษฐกิจแล้วก็เรื่องโรคระบาดด้วยอะไรด้วย ก็ ทำงานหาเงิน ไปวันๆปากกัดตีนถีบ หาเช้ากินค่ำพี่น้อง มาดูพี่น้อง ชีวิตผมมันลำบากมาก หาเช้ากินค่ำในแต่ละวัน นี่พี่น้อง หาเช้ากินค่ำกว่าจะได้เงินเขามากินข้าวแต่ละมื้อนี่ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ในแต่ละวันกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนี่ครับพี่น้อง นี่ลาบเป็ดยโสครับ ยั่วๆครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็เนื้อย่างครับพี่น้อง เนื้อย่าง เนื้อย่าง อันนี้ก็อ่อมเนื้อครับ ก็มีนี่ครับแจ่ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆครับ แล้วก็มีแนวผักครับพี่น้อง นี่ครับ ดูมุมสูงแล้วกันพี่น้อง นี่ครับชีวิตผมหาเช้ากินค่ำกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ก็จริงๆครับหาเช้ากินค่ำจริงก็วันนี้เพิ่งมากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่ประมาณ เกือบนี้ก็น่า5 โมงเย็นกว่าๆแล้วครับนี่เพิ่ง จะได้กิน ลำบากมากครับชีวิตครับสู้ๆกันไปเนาะพี่น้อง โอเคครับผมฝากติดตามช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยครับ กด Subscribe กดกระดิ่งมาเยอะๆครับพี่น้องครับติดตามกันมาเยอะๆครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ FC ได้ชมกันนะก่อนจากกันไปครับนี่ครับ ลาบเป็ดยโสครับเนี่ย แล้วก็นี่ครับ เนื้อย่างยโสครับนี่ครับอ่อมยโสเขาก็มาครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับแจ่วยโส นี่ก็ผักตลาดไทยครับสั่งจากตลาดไทย <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ